ต้นซานาดูเป็นพันไม้ที่มีรากขนาดใหญ่ เพื่อยึดลำต้นที่แผ่กว้าง มีความเชื่อกันว่าการปลูกต้นซานาดู หมายถึงการเสริมความมั่นคง จะทำให้การงาน การเงิน ความรักมั่นคง ซึ่งรวมไปถึงความรักภายในครอบครัวด้วยเงื่อนไขต่างๆ ซานาดูไม้ฟอกอากาศใบสวยมีเสน่ห์
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชมต้นซานาดูนะคะ ไปชมความสวยของซานาดูกันเลยค่ะ ต้นซานาดูหรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Philodendron xanadu นะคะ เป็นไม้ประดับจำพวกไม้ใบ มีลักษณะเป็นกอ ใบมัน รูปใบหยัก สูงราวประมาณ 50-60 เซนติเมตร ใบซานาดูแผ่ออกไปเพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ทรงพุ่มนี้ใบแผ่กว้างเลยค่ะ เขาต้องมีบริเวณของเขาเอง นี่ถ้าเราให้ลงดินนะคะ รากเขาก็จะแผ่ไปเหมือนใบนะคะ ทรงพุ่มใบกับรากจะสมดุลกันค่ะ แต่เมื่ออยู่ในกระถางเขาถูกจำกัดด้วยบริเวณพื้นที่ จึงทำให้รากไม่สามารถแผ่ไปได้เหมือนใบนะคะซานาดูเป็นไม้ล้มลุกขนาดกลางนะคะ มีรากอิงอาศัย มีอายุยาวนานหลายปี ต้นซานาดูเป็นต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งบ้าน เพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายสบายตาค่ะ และยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่สามารถเพิ่มความสดชื่น และมอบอากาศที่ดีให้แก่บ้านของเราเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ใบของซานาดูมีลักษณะที่โดดเด่น เป็นใบเดี่ยว เว้าลึก โคนเว้า ใบหนา ใบเรียบเกลี้ยงเป็นมัน แผ่นใบสีเขียวเข้มนะคะ เห็นเส้นใบชัดเจนเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนก้านใบนั้นอวบหนาทรงกระบอก ลักษณะที่เด่นของใบคือใบหยักลึกแบบขนนกค่ะ ไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดอนมี 600 กว่าสายพันธุ์นะคะซานาดูก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผู้คนนิยมปลูก เพราะความที่มีใบที่โดดเด่นสวยงาม ต้นซานาดูเป็นต้นไม้เลื้อยที่เลี้ยงง่าย เจริญเติบโตไว ควรมีพื้นที่บริเวณในการปลูกที่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากต้องกินพื้นที่เยอะ ก้านใบเขาแผ่กว้าง หากปลูกในกระถางทั่วๆไป วัสดุปลูกควรใส่กาบมะพร้าวสับหรือดินร่วนค่ะ ที่ระบายน้ำหรือระบายอากาศได้ดี ต้นซานาดูดูแลไม่ยากค่ะ สองต้นนี้ย่าย่าปลูกไว้ ดูแลเอาใจใส่ปานกลางนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่งอแง เลี้ยงดูง่าย ไม่มีโรคค่ะ เพราะว่าเมื่อมองไปเขาไม่มีศัตรูพืช และก็ปกติทุกๆอย่าง เราจึงดูแลระดับกลางๆนะคะ ไม่ได้เอาใจใส่มากมายนัก ต้นซานาดูปลูกในที่ร่มรำไร แต่ต้องมีแสงแดดสว่างๆพอสมควรค่ะ ให้มีแดดผ่านประมาณ 60% นะคะ หากมากกว่านี้ใบก็จะไหม้เหลือง หรือควรจะมีแดดช่วงเช้าๆก็จะดีค่ะ คือหลังคาต้องมีการพรางแสง หรืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบมักจะสกปรกนะคะ เพราะว่าใบไม้ใหญ่ หรือเศษดอกไม้ใหญ่ร่วงลงมาค่ะ ต้องการน้ำปานกลางรดน้ำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ สังเกตโดยการเอานิ้วจิ้มลงไปในดินในกระถางก็ได้ค่ะ หากดินยังมีความชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องรดน้ำ แต่หากอากาศร้อนมากก็ควรจะฉีดน้ำเป็นละอองฝอยที่ใบ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ จะทำให้ใบซานาดูมีความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ในดินร่วนทั่วไปนะคะ สภาพดินที่มีความชุ่มชื้น คือดินไม่แห้งมากเกินไป ไม่มีทรายปนเยอะเกินไป การบำรุงต้นบำรุงใบซานาดูนะคะ ใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ปุ๋ยละลายช้า หากปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ใส่เดือนละ1ครั้ง หากปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ตามที่ระบุไว้นะคะ อาจจะ2เดือนต่อ1ครั้ง หรือ3เดือนต่อ1ครั้ง เราก็จะได้ใบซานาดูที่มีความสวยงามตลอดค่ะ ขยายพันธุ์โดยการตัดยอดปักชำหรือแยกหน่อนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย